อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ตอนนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์ดร.อุสมาน ยูนุส อาจารย์ประจำสาขากฎหมายอิสลามคณะวิทยาการอิสลามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เนื่องจากที่ผ่านมามีประเด็นที่เป็นจุดสนใจของคนทั่วไปครับอาจารย์เกี่ยวกับการไว้เคราของนิสิตนักศึกษาท่านหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจแก่สังคมทั่วไปนะครับเราจึงขออนุญาตสอบถามท่านอาจารย์นะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับอย่างแรกเลย
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาซัยยิดิลมุรสลีนอัลฮัมดุลิลลาห์ตามหลักการแล้วนะครับการไว้เคราเนี่ยมุสลิมที่ไว้เคราเนี่ยก็ถือว่าเขาต้องการที่จะปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีก็คือแนวทางของท่านศาสดามุฮัมมัดคือนบีเองและก็บรรดาซอฮาบะห์สหายศรัทธาและก็บรรดาอุลามะที่อยู่ในหลักการ ที่ถูกต้องเนี่ยตามหลักการอิสลามแล้ว ก็เห็นว่าการไว้เคราเนี่ยถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็เป็นสุนนะห์ของท่านนบี ถ้าเราไปดูตัวบทนะคำสั่งของท่านนบีเนี่ยนบีบอกว่าให้กอซูอัชชาวาริกอซูชาวาริก็คือหนวดเนี่ยให้คลิปหนวดให้สั้นก็มี ทัศนะที่หลากหลายก็คือให้สั้นไม่ต้องไปปิดบังริมฝีปากก็คือให้ดูแลให้ดีแต่เคราเนี่ยนบีบอกว่าอะฟุลลิฮาหรือว่าลิฮยะก็คือให้อุลามะก็มีการอธิบายสองทัศนะด้วยกันก็คือให้ไว้เลยโดยไม่ต้องตัดไม่ต้องทำอะไรเลย ทัศนะที่สองก็ให้ดูแลให้ดี ก็มีแบบอย่างจากบรรดาซอฮาบะห์อย่างอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร และก็จากท่านอาลีและก็หลายๆคนที่เป็นชาวซะลัฟเนี่ย ก็มีบางส่วนที่บอกว่าเราพยายามที่จะรักษาไว้ให้ดูให้ดีอย่าให้สกปรกให้ดูงามแล้วก็ให้มีความสะอาดแล้วก็อิบนุอุมัรบอกว่าถ้าอิบนุอุมัรชอบที่จะให้ความยาวเนี่ยเท่าหนึ่งกำมือ
อ๋อ
แต่ก็มีบางทัศนะที่ไปอธิบายว่าถ้าเราไว้ไปแล้วก็ทำให้รบกวนหรือว่าเกิดอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็สนับสนุนให้เรารักษาไว้ให้ตัดให้อะไรบางอย่างได้โกนเนี่ยไม่มี
อ๋อ อ๋อครับ ก็คือแบบเกลี้ยงอย่างนี้
โกนให้ เกลี้ยงเนี่ยไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ครับไม่มี
ประเด็นต่อมาก็คือเนื่องจากที่ศึกษาหรือว่าคนทั่วไปบางคนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะไว้เคราตามท่านนบีนะครับ
ครับ
แต่รู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจหรือว่าถูกสังคมรอบข้างกดดันนะครับเช่นตัวผมเนี่ยก็จะมีเพื่อนบางทีก็แซวว่าไว้ทำไมเหมือนพ่อเลยเหมือนคนแก่เลยอะไรแบบนี้เราก็
ครับ คนแก่ใช่ใช่ใช่
รู้สึกไม่มั่นใจเลย
ใช่
ขอให้อาจารย์นะซีฮัตเรื่องนี้นะยังไง
ต้องเคารพด้วยเมื่อเขาต้องการที่จะอยู่ในหลักการที่ถูกต้องนะไว้เคราเนี่ยได้หมดเลยทั้งเป็นอะไรล่ะวัยหนุ่มหรือว่าชราหรือว่าคนแก่อาวุโสแค่ไหนระดับวิชาการนักเรียนนักศึกษาทุกคนได้หมดทุกคนมีสิทธิ์ เท่าเทียมกันในเรื่องศาสนา แล้วก็ต่างศาสนาก็ต้องเข้าใจว่านี่เป็นหลักการศาสนา และก็ประเทศไทยเราก็มีการเคารพอยู่แล้วหลักการศาสนา เรามุสลิมเองก็เราเคารพความต่างอยู่แล้วใช่ไหมอะไรที่เป็นพิธีกรรมเฉพาะของศาสนาอื่นเราก็เคารพอยู่แล้ว แล้วก็ศาสนาอื่นเพื่อนต่างศาสนาก็ต้องเข้าใจว่าอันนี้เป็นหลักการศาสนาที่ถูกบันทึกโดยหลักการโดยตัวบททางศาสนาอิสลาม ก็ไม่เป็นไรนะครับ มุสลิมนักศึกษามุสลิมเองนักเรียน ก็สามารถจะไว้เคราได้เลยนะครับ
ก็คือขอให้ยืนหยัดต่อไปนะครับ
ต่อไป
สำหรับมุสลิมเองมีข้อดีอย่างไรบ้างครับ
ก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับหนึ่งก็คือแสดงให้เห็นว่าเขามีเป็นมุสลิมที่ชอบที่จะอยู่ในหลักการ อีหม่านของเขาความตักวาของเขาแล้วก็ชอบที่จะเป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เด่นของความเป็นอิสลามเขาก็ชอบที่จะปฏิบัติข้อที่สองก็คือจะได้ไม่ต้องไปตะชับบุฮ์คือการตะชับบุฮ์การเลียนแบบคนอื่นในอิสลามไม่อยากให้ผู้ชายเนี่ยไปเลียนแบบผู้หญิงไปแกล้งโกนอยากจะให้เหมือนผู้หญิงนั้นถือว่าฮารอมในตัวบทของนบีบอกว่าอย่าไปเลียนแบบพวก กลุ่มมาจูซีคนที่บูชาไฟแล้วก็พวกมุชริกีนแล้วก็ยิวหรือว่าคริสต์ก็ตามที่เขาไว้เคราแต่ว่าหนวดเนี่ยเขาวันนี้ก็ปล่อยให้ยาวจนกระทั่งเกิดอะไรที่ไม่ดีแก่ ใบหน้าแก่ดูรูปทรงใบหน้า
อ๋อ อ๋อ
หนึ่งในความดีของการไว้เคราตามที่นักปราชญ์อิสลามเขาก็พูดก็คือทำให้ใบหน้าเนี่ยสดใส แล้วก็ดูภาพลักษณ์และความเป็นแมนความเป็นผู้ชายแล้วก็ในด้านการแพทย์นะครับบางนักวิชาการก็พูดว่าถ้าเราไปโกนเยอะๆเนี่ยจะทำให้ บางอย่างนะครับการติดอะไรเชื้อโรคเนี่ยมันง่ายกว่าคนที่ไม่มีเคราเลยแสดงให้ว่าเคราเนี่ยก็เป็นตัวปกป้องจากเชื้อราเชื้อโรคที่จะมาเกาะติดกับ
อ๋อ บริเวณนี้ใช่ไหม
บริเวณนี้แล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือเหมาะสมกับผู้ชายเพราะว่าผู้ชายเนี่ยบางทีก็ต้องออกจากบ้านไปทำงาน
อ่า
ต้องอยู่กลางแดดต้องอยู่ในภาวะที่หนาวเย็น เคราเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือได้เพื่อที่จะปกป้องอะไร บางอย่างจากเชื้อโรคแล้วก็จากอะไรที่เป็นของสกปรก
อ๋อ
แต่ก็ต้องมันรักษาไว้ให้สะอาดตลอดเวลา คือจะสรุปก็คือการไว้เคราเนี่ยเป็นสุนนะห์ท่านนบีเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นหลักการศาสนามุสลิมทุกคนที่ชอบที่จะอยู่ ในสิ่งที่ดีกว่านะที่ดีกว่านะที่ดีกว่าเขาก็ชอบที่จะไว้เคราเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์เด่นของความเป็นมุสลิมนะความเป็นมุสลิมต้องครบสมบูรณ์ทุกรูปแบบหนึ่งในนั้นก็คือเขาชอบที่จะไว้เคราก็ถือว่าเป็นหลักการชอบที่จะอยู่ในหลักการศาสนาอิสลาม
ครับ ครับผม
วัลลอฮุอาลัมครับ